ดราก้อนบอลฮะไคในตอนที่ 10 คูลเลอร์ระเบิดพลังร่างใหม่ของตนเองกับเหตุการณ์สุ่มเสี่ยงที่คูลเลอร์นั้นจะหักหลังฟรีเซอร์สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับดราก้อนบอลฮะไคทั้งหลายเลยนะครับก็เหมือนเดิมนะครับหากคุณนั้นยังไม่ได้รับชมนะครับดราก้อนบอลฮะไคตั้งแต่ตอนที่ 1 ก็เลื่อนไปใต้คลิปได้เลยนะครับผมแปะลิงก์ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วและเหมือนเดิมนะครับหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับและไปรับชมความสนุกความมันของตอนนี้กันเลยดีกว่าเหตุการณ์ต่อเนื่องมาจากตอนที่แล้วหลังจากที่คูลเลอร์นั้นได้ออกตัวนะครับว่าพี่แกนั้นจะต่อสู้เองแล้วนะครับโดยเขานั้นได้ทำการชาร์จพลังแบบสุดพลังเลยนะครับและเตรียมพร้อมที่จะสังหารศัตรูนะครับเพื่อโชว์พลังขั้นสุดยอดของคูลเลอร์เซาเซอร์นะครับหนึ่งในลูกน้องของคูลเลอร์นั้นเมื่อวัดพลังของคูลเลอร์ถึงกับตกใจเป็นไปไม่ได้ท่านคูลเลอร์นั้นมีพลังอยู่ที่200ไม่สิ600ล้านแถมมันกำลังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆหลังจากนั้นนะครับคูลเลอร์เนี่ยได้พูดกับเซาเซอร์เดี๋ยวแกเนี่ยจับตามองดูการต่อสู้ของฉันให้ดีๆล่ะและใช้สเกลเตอร์นั้นวัดพลังของข้าว่ามันเพิ่มขึ้นเท่าใดเซาเซอร์นะครับเมื่อได้ยินแบบนั้นนะครับก็ได้คิดในใจแหละครับว่ามันเป็นอะไรที่บ้าคลั่งมากๆเลยพลังของท่านคูลเลอร์ในตอนนี้โดยคูลเลอร์นั้นหันมองกลับไปนะครับที่พวกปีศาจมารและได้พูดในทันทีข้าเนี่ยสามารถปลดปล่อยพลังได้มากกว่านี้แต่ก็ใช้พลังเพียงเท่านี้ก็เพียงพอแล้วที่จะสามารถโค่นพวกแกลงได้แล้วพวกปีศาจมารเมื่อเห็นแบบนั้นนะครับถึงกับตกใจพลังของเจ้านั่นเนี่ยเทียบเท่ากับพระเจ้าของดาวโลกเลยนะพวกมันเนี่ยต้องไม่ธรรมดาแน่นอนเอายังไงดีเราควรรีบรายงานสิ่งนี้ให้กับนายท่านเลยหรือเปล่าแต่พวกปีศาจมารนั้นนะครับก็กลับไม่กลัวเกรงนะครับแล้วก็ทำการพูดปลุกใจอย่าเพิ่งหมดหวังไปสิลองคิดดูมันจะเป็นเรื่องน่าอับอายมากแค่ไหนที่เรานั้นไม่สามารถจัดการกับไอ้เจ้าพวกกระจอกนี้ได้หากเราไม่สามารถทำได้แล้วก็พวกเรานั้นก็จะเป็นเพียงแค่เด็กฝึกงานเท่านั้นอย่าได้เกรงกลัวจงโชว์พลังของพวกเราในการจัดการมันซะหลังจากนั้นนะครับเราจะเห็นว่าพวกปีศาจทั้ง3ตัวนั้นนะครับได้กลายร่างคูลเลอร์นะครับก็เลยหันไปถามเซาเซอร์ว่าแต่ว่าเนี่ยเจ้าพวกนั้นเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นมากแค่ไหนเซาเซอร์ก็เลยอธิบายโดยบอกแล้วว่าพวกมันทั้ง3คนถ้าแยกเป็นบุคคลแล้วก็พวกมันนั้นเนี่ยมีพลังอ่อนแอกว่าท่านคูลเลอร์มากครับแต่ถ้ามันรวมพลังแล้วก็เป็นอะไรที่น่ากลัวเช่นกันคูลเลอร์เมื่อได้ยินแบบนั้นนะครับก็ยิ้มด้วยความดีใจดีเลยล่ะฉันว่าเนี่ยจะออกกำลังกายสักนิดสักหน่อยกับไอ้เจ้าพวกกระจอกนี้หลังจากนั้นเราจะเห็นว่าพวกปีศาจมารทั้ง3ตนนะครับใช้ความเร็วของตนเองในการล้อมตัวนะครับคูลเลอร์เอาไว้คูลเลอร์จึงได้ใช้สัญชาตญาณของตนเองนะครับในการพยายามนะครับจะหลบการโจมตีของปีศาจมารทั้ง3ตนซึ่งคูลเลอร์นั้นเป็นฝ่ายที่ได้เปรียบนะครับในการต่อสู้มากๆเลยและทันใดนั้นเองนะครับดูเหมือนว่าปีศาจมารอีกตนหนึ่งนั้นชาร์จพลังมาและหวังจะสังหารในตัวของคูลเลอร์แต่ปรากฏว่านะครับคูลเลอร์นั้นสามารถจัดการไปได้อย่างง่ายดายนะครับซึ่งเราเห็นได้ชัดเจนเลยว่าพลังของคูลเลอร์นั้นนะครับเป็นอะไรที่มันเหนือมากๆเลยจนในท้ายที่สุดคูลเลอร์นั้นได้ทำการสังหารปีศาจมารนั้นลงไปซะนะครับเล่นเอาพวกมันนั้นตายลงไปอย่างอเนจอนาถนะครับเพราะพลังของมันนั้นต่างชั้นกับคูลเลอร์มากๆคูลเลอร์นั้นก็เลยพูดตอบกลับไปในทันที ตอนแรกฉันคิดว่าเจ้าพวกนี้เนี่ยจะเก่งกว่านี้นะทำให้ฉันเนี่ยได้ทดสอบพลังใหม่ๆของฉันสักหน่อยแต่มันก็น่าผิดหวังเหลือเกินแต่อย่างน้อยๆก็ถือว่าดีละกันได้ประสบการณ์ในการต่อสู้จริงๆสักครั้งหนึ่งในรอบหลายทศวรรษซาวเซอร์ที่เห็นการต่อสู้อยู่นั้นถึงกับงงฉันไม่อยากจะเชื่อสายตาตนเองเลยเอาจริงๆแล้วการวัดพลังนั้นเนี่ยท่านคูลเลอร์เนี่ยก็ไม่ได้เหนือกว่าเจ้าพวกนั้นมากมายสักเท่าใดแต่ทำไมการต่อสู้นั้นเนี่ยถึงมีความห่างชั้นขนาดนั้นท่านคูลเลอร์1คนสามารถสังหารได้ถึง3คนส่วนฟรีเซอร์นั้นทำการวิเคราะห์คูลเลอร์ในตอนนี้สามารถใช้พลังของตัวเองได้อย่างแม่นยำจนสามารถทั้งโจมตีและป้องกันพร้อมกันได้ความสามารถที่โคตรเสถียรและยิ่งตอนนี้การควบคุมพลังคีของคูลเลอร์นั้นก็ได้รับการฝึกฝนขัดเกลาเนี่ยคล้ายๆกับฉันแม้ว่ามันนั้นจะฝึกได้น้อยกว่าแต่ยังไงก็ตามทีมันดูพัฒนาได้คืบหน้าเกินกว่าที่ฉันเนี่ยคาดคิดเอาไว้แต่แรกหลังจากนั้นเราจะเห็นว่าปีศาจมารได้ลุกขึ้นมาและได้พูดในทันทีแกคิดว่าเรื่องพวกนี้มันจะจบลงง่ายๆงั้นหรือไงถึงแม้พวกเรานั้นจะเป็นเพียงแค่เด็กฝึกหัดแต่พวกเรานั้นเนี่ยไม่ถูกโค่นลงง่ายๆหรอกคูลเลอร์นะครับเมื่อได้เห็นแบบนั้นจึงพูดสวนกลับไปในทันทีแกกำลังพลาดอะไรของแกอยู่แกน่ะกำลังสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างไปเพื่อนของแกทั้งสองคนที่ตายลงไปแล้วหรือแม้กระทั่งแกนั้นก็จะไร้แม้กระทั่งชีวิตหลังจากนั้นเราจะเห็นว่าปีศาจมารได้ทำการเบ่งพลังของตนเองนะครับและก็ดูดกลืนนะครับเพื่อนทั้งสองคนเข้ามารวมไว้กับตนเองเล่นเอาซาวเซอร์นั้นนะครับถึงกับตกใจเลยนะครับที่ได้เห็นร่างของเจ้าพวกนี้รวมร่างกันนะครับซึ่งเป็นอะไรที่ไม่ธรรมดาเลยก็เล่นเอาคูลเลอร์กับฟรีเซอร์ทั้งสองคนนะครับถึงกับสนใจเลยแหละว่านะครับไอ้เจ้าพวกนี้เนี่ยจะมีอะไรดีนะครับเกินกว่าที่พวกเขานั้นคาดคิดหรือเปล่าซึ่งเราจะเห็นว่านะครับปีศาจมารนั้นเนี่ยก็พุ่งมาด้วยความเร็วสูงโจมตีเข้าใส่คูลเลอร์แต่ปรากฏว่าความแข็งแกร่งของเขานั้นโอเคมันแข็งแกร่งมากๆเลยนะครับสามารถต่อยรัวๆใส่คูลเลอร์ได้แต่ปรากฏว่าความเร็วนั้นนะครับไม่สามารถตามคูลเลอร์ได้ทันคูลเลอร์ที่อยู่ด้านหลังนะครับจึงยิงพลังใส่ปีศาจมารแต่ปีศาจมารนั้นนะครับสามารถงอกร่างกายของตนเองมาได้และทำการจับคูลเลอร์เอาไว้นะครับและมันนั้นพยายามจะต่อยเข้าหาคูลเลอร์อย่างรัวๆนะครับซึ่งคูลเลอร์นั้นได้รับบาดเจ็บหนักเลยจากการโจมตีครั้งนี้ซอเซอร์ไม่เห็นแบบนั้นจึงอ้อนวอนขอฟรีเซอร์ท่านฟรีเซอร์ครับผมไม่อยากเห็นท่านคูลเลอร์ต้องตายได้โปรดไปช่วยเหลือท่านเถอะฟรีเซอร์จึงพูดตอบกลับไปในทันทีแกอย่างโง่หน่อยเลยถ้าคูลเลอร์ไม่สามารถชนะไอ้เจ้าพวกแรงพวกนั้นได้เขาไม่มีทางเนี่ยที่มาอยู่กองทัพฟรีเซอร์ของฉันหรอกหลังจากนั้นจะเห็นว่าคูลเลอร์ถูกจับตัวเอาไว้นะครับเพราะอีกฝั่งหนึ่งนั้นกำลังจะใช้พลังในการโจมตีเพื่อสังหารคูลเลอร์แต่คูลเลอร์นั้นทำการเบ่งพลังและชาร์จพลังตัวเองขึ้นมานะครับเพื่อทำการหลุดนะครับจากพันธนาการนั้นซึ่งซาวเซอร์นะครับที่วัดสเกลเตอร์อยู่นั้นนะครับถึงกับตกใจเป็นไปได้หรือเปล่านี่คือพลังที่ดีที่สุดของท่านคูลเลอร์ฉันไม่เคยเห็นพลังระดับนี้มาก่อนเลยส่วนฟรีเซอร์นั้นนะครับก็ยังทำการวิเคราะห์อยู่โดยบอกแล้วว่านี่มันเป็นวิธีที่แตกต่างไปจากฉันและก็พ่อฉันมีวิธีควบคุมพลังของตนเองส่วนคูลเลอร์นั้นสามารถรักษารูปแบบเดิมของตนเองไว้ได้และควบคุมพลังได้อย่างไม่บกพร่องนี่คือสิ่งที่หลอกหลอนฉันเกี่ยวกับพี่ชายของฉันมาโดยตลอดเลยตั้งแต่แรกเกิดเจ้านั่นเกิดมาพร้อมกับพรสวรรค์เนี่ยที่โคตรจะมากโขเลยล่ะเมื่อเทียบกับฉันถึงแม้ว่าฉันจะเห็นพี่ของฉันเนี่ยแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นมันทำให้ฉันเนี่ยนอนไม่หลับก็ตามทีแต่ก็ต้องยอมรับตรงๆเลยแหละว่า ก็รู้สึกดีเหมือนกันนะที่เจ้านี่แข็งแกร่งรู้สึกอุ่นใจเหมือนกันหลังจากนั้นนะครับคูลเลอร์ก็ได้พูดต่อในทันทีฉันเนี่ยไม่คิดเหมือนกันนะว่าต้องใช้ร่างนี้แต่ถือว่าเป็นเกียรติกับแกละกันที่ให้ฉันเนี่ยได้สังหารแกด้วยร่างนี้หลังจากนั้นอีกฝั่งหนึ่งนะครับพยายามยิงพลังเข้าหาคูลเลอร์คูลเลอร์สามารถรับมันไว้ได้นะครับฟรีเซอร์นั้นนะครับพยายามเตือนคูลเลอร์ว่าอย่าทำสิ่งนั้นแต่ปรากฏว่านะครับพลังนั้นกลับย้อนกลับไปหานะครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับจึงทำให้ปีศาจมารนั้นตัวแตกแล้วก็ระเบิดไปนะครับจากการโจมตีย้อนกลับของคูลเลอร์แต่ฟรีเซอร์นั้นทำการด่านะครับคูลเลอร์ในทันทีนี่พี่ทำอะไรของพี่น่ะพี่ทำเกินไปหรือเปล่าทำแบบนั้นเนี่ยที่ตรงนี้ก็ถูกทำลายหมดนะสิลืมไปหรือเปล่าภารกิจของเรานั่นคืออะไรดีนะที่ผมเนี่ยทำการควบคุมการระเบิดของพี่เอาไว้ได้ไม่งั้นแล้วก็มันจะเกิดอะไรขึ้นกับจาเนป้าล่ะคูลเลอร์ไม่ได้ยินแบบนั้นนะครับก็ยิ้มย้อกลับมาแล้วก็พูดกลับไปในทันที ฉันขอโทษละกันแกก็พูดถูกของแกแหละนะ หลังจากนั้นจะเห็นว่าฟรีเซอร์ก็บอกแหละครับว่าเขานั้นไม่รู้วิธีนะครับในการปลุกจาเนป้าขึ้นมาคูลเลอร์ก็เลยบอกว่าก็ไม่เป็นไรถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็ไปถามไอ้เจ้าซูโน่ที่มันรู้ทุกสิ่งทุกอย่างสิซึ่งฟรีเซอร์ที่อยู่ตรงนั้นนะครับก็ได้แต่คิดในใจเลยแหละครับว่านะครับตลอดระยะเวลาที่คูลเลอร์นั้นติดคุกอยู่เนี่ยคูลเลอร์นั้นไม่ได้สูญเสียสติของตัวเองเลยด้วยซ้ำนะครับคูลเลอร์นั้นได้แต่คาดหวังว่าตัวเองนั้นจะแข็งแกร่งขึ้นหลังจากนี้นะครับจึงทำให้นะครับฟรีเซอร์ก็เริ่มรู้สึกกังวลแล้วแหละครับว่าหากพาคูลเลอร์นั้นไปเจอกับซูโน่บางทีแล้วนะครับคูลเลอร์นั้นอาจจะตัดสินใจนะครับในการสังหารซูโน่ทิ้งซะนะครับเพราะตนเองนั้นต้องการจะแข็งแกร่งนะครับและต้องการจะยิ่งใหญ่นะครับจึงทำให้ในตอนนี้ยานของพวกฟรีเซอร์นั้นก็เลยมุ่งหน้าไปหาซูโน่นะครับเพื่อหาวิธีในการปลุกจาเนป้านะครับแต่พวกเขานั้นก็เอาจาเนป้านะครับที่กำลังหลับไหลอยู่เนี่ยขึ้นมาบนยานด้วยแล้วก็ในตอนหน้านะครับเหตุการณ์จะถูกกลับไปที่โกคูนะครับในการฝึกฝนในการเป็นเทพทำลายล้างอย่างสมบูรณ์แบบแล้วก็เฝ้ารอในการรับชมได้เลยนะครับสำหรับตอนหน้านะครับและเหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อนั้นก็เดี๋ยวดูแล้วกันนะครับและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้รับชมตั้งแต่ตอนที่1ก็สามารถย้อนกลับไปรับชมได้เลยนะครับผมแปะลิงก์ไว้ให้แล้วสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ